สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในชื่อเกมที่เรียกว่า SharkBite นะครับ ก็คือฉลามกัด โอเค เอ้า ฉลามได้ฆ่าทุกๆคน ยังไงเนี่ย งง ทำไมฉลามฆ่าทุกคนแล้ววะ พี่แม็ปซี่กับพี่โมเซ่มาเล่นด้วยนะแล้วพี่แม็ปซี่เนี่ยทำไมเราตายหมดเลยเนี่ย
หนู
พี่แม็ปซี่ พี่แม็ปซี่ นี่นี่เดินตามพี่แม็ปซี่อยู่เพชรมาโมนะครับ อ่ะพี่โมเซ่อยู่ไหน
ขึ้นไปด้านบนแล้ว
ข้างบนมันลอยขึ้นไปได้
อ้าว
อุ้ยหนูขึ้นได้
อ๋อ มันเหมือนเป็นลิฟต์
ใช่ลอย ต้องเราลิฟต์ขึ้น
มันเหมือนเป็นลิฟต์ เออขึ้นไปได้แล้ว
ได้ลิฟต์
โอ้ย ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปทำไมข้างบน
มันกำลังสุ่มฉลาม
สุ่มฉลาม อย่านะ
อ๋อมันคือ
โอ้ย
ยี่สิบห้า เอ
เรือ เรือ เรือ
เฮ้ยเราสามารถจอย เราสามารถจอย
เราเลือกเรือได้ พี่แม็ปซี่
เราจะเอาเรืออะไรอ่ะ
อันไหนก็ได้เลือกเลย
เรามาเลือกเลย
เลือกเลย อันนี้ก็ได้อ่ะ เนี่ยที่เลือกอยู่
ได้
ทำไมพี่แม็ปซี่ตามมา กดจอยอ่ะ เอานี่ไง จอยเข้ามาดิ
ไปไม่ได้อ่ะ
จอยในเรือ
ฉลาม
เอาฉลามโดนปล่อยมาแล้ว
โอ้ยฉลามใส่หมวกคริสต์มาสด้วยน่ารัก
ฉลามสยองมากเลยอ่ะ
มันอยู่ไหนกัน
พี่แม็ปซี่อยู่ไหน
เห็นเรือใคร
นี่หนู นี่เรือเรือหนูเนี่ยเรือนี้เรือนี้
อันนี้เรือพี่แม็ปซี่นี่เห็นลอยอยู่ใช่ไหม ที่อยู่ข้างหน้าใช่แล้ว ทำไมพี่แม็ปซี่เอาเรือเล็กขนาดนี้
มันสุ่มให้ไม่เป็นไร
<laughs>
อะไรอีกกัน
กระโดดมาได้ไหมเนี่ย
ขอด้วยรอหนูด้วยหนูกำลังดู
ระวังฉลามหรือฉลามกัดเรือเนี่ย
โอเค
รอหนูด้วยนี่
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมารับแล้ว อุ้ย
โอ้ใช่ตรงนั้นมันโดนฉลามงาบนะ
ขึ้นมาได้ไหม โอเค ขึ้นมาแล้ว
ไม่ระวังตกด้วย มีเลือดฉลามลดด้วยอ่ะ
Shark help Shark help ไหนให้ไปล่าตรงไหน
เดี๋ยวข้ามนี้ตาย
หาฉลาม ในน้ำดูดีๆฉลามว่ายอยู่ ฉลามกำลังแลกกินเลือดมันจะแบบตามเรา
มีเปิดไฟได้ด้วยนะครับ แล้วก็บีบแตร เสียงอะไรช็อกแช็กช็อกแช็กพี่โมเซ่กำลัง reload เหรอ
ข้างหน้าหัวฉลามข้างหน้าหัวฉลาม เดี๋ยวจะจะคุณขึ้นมาไหม อุ้ย
โอ้ นี่มันเรือรบเลยอะของใครเนี่ย เรือใหญ่มาก
ยิงใส่ ยิงใส่
เฮ้ย
พวกเดียวกัน
นั่นมันยิงยิงจรวดน่ะ นั่นเหมือนอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ยเนี่ย ใครเนี่ย นี่เพื่อนเหรอ
ใช่เพื่อน
เอ้า
หนูตัวหนูจะยิงไม่ก่อนยิงไม่ก่อน
เพื่อนขึ้นมาเปล่า
โอ้เดี๋ยวผมจะตกเรือ
เพื่อนขึ้นมาเปล่า
เพื่อนเขาค้างแน่ๆเลย
เอ้า เพื่อน เพื่อนลอยลอยคอเฉยๆ
เต้พี่คิดว่านั่งดีกว่านะเดี๋ยว
เอ้า เพื่อน เพื่อนกระโดดอยู่ดึงดึงดึง
อยากนั่งด้วยเปล่า
เออเขาอยากนั่งด้วยเปล่า ขึ้นมาเพื่อน
มีคอหรือเปล่า
เพื่อนไม่ขึ้นมา ตกลงยังไงเนี่ย
คอแน่ๆเลยมันยิงใส่หัว
พี่โอเซ่ พี่แม็ปซี่เห็นฉลามบ้างไหม โอ้ นี่เรือรบ
ไม่รู้ก่อน
นี่เรือรบใหญ่มาก เอ้ย ข้างบนนี้มันเป็นอะไรอะประภาคาร เราเข้าไปได้ไหม
ไม่เข้าวันมาพาคารที่ว่ามันล็อก
มันเป็นฉลามกันเหรอ
อ๋อ เป็นล็อบบี้ โอ้ย มันยิงใส่เรา <laughs> มันยิงใส่เรา ตกลงเป็นเกมเรือรบใช่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกมล่าฉลาม อ้าว ฉลามโดนฆ่า
เอ้าใครฆ่าฉลาม
อ้าว จบดี แฮปปี้ ผู้รอดชีวิต
เย้ สนุกมากเลย
อะไรเนี่ย จบแบบงงๆนะครับ <laughs> โอ้ย มีให้ซื้อด้วย หาดีเกมนี้นะครับ แต่ว่ามันแปลกๆตรงที่ว่า หาตัวฉลามยากมากเลย อุ้ย Golden Boat เรือทอง ว้าว โอ้ย มีปืนด้วย เอ้า อย่านะ ไม่ ไม่เป็นฉลามนะ ไม่อยากเป็นนะ
บอกเลยฉลามเล่นยาก้
โอ
ป๊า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 จะเลือกเรืออะไร
เรือลำนี้
ป๊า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 อย่าลืมอินไว้หนูด้วยนะ
ได้
หนูกับโมเซ่
ได้ อินไว้ละ
เฮ้ยโมเซ่กับจอน
เรียบร้อย
เนี่ยป๊าป๊าเนี่ย
เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอเค
โอเค บอกให้มีกันแค่สามคนเดี๋ยวเผื่อเพื่อนมันจะมาทีหลัง
ใช่ สาม สอง หนึ่ง ฟันฉลามพี่โมเซ่เอาไปทำอะไรเนี่ย พี่โมเซ่อยากได้เหรอ
ใช่ มันสามารถไปซื้อของได้
ไปนั่งเรือเลย
ได้เดี๋ยวไปควบคุมเรือให้ พี่โอเซ่ล่าฉลามเลยนะ
จะป้องกันหลัง
ฉลามปล่อยมาแล้ว โอ้ยฉลามใส่หมวก ซันต้าด้วยตลกดี ไป
ได้ยิงที่ร่องเรือนะ อุ้ยฉลามตกลงขึ้น
ฉลามโผล่ นี่นี่ยิงมันยิงมัน
นั่นน่ะ จมน้ำระวังฉลามกัดเรือ
อุ้ยหลังรถ
ยิง
ฉลาม
เฮ้ยฉลาม
มันยิงมัน โอ้ยฉลามมา
ว่ายว่าย
ต้องหนีก่อน
อุ้ยสีโกง
เห็นเงาดำๆเป็นฉลาม
ก็สามารถใช้วิธีโกงสามารถใช้วิธีโกงได้
นี่นี่นี่อยู่นี่ ฉลามฉลามอุ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ มาเซ่ขึ้นมา
นี่อยู่นี่ก็หล่น
เออมาเซ่ตกไปอ่ะตกใจเลยอ่ะ นี่นี่ยิงมันยิงมัน
ฉลามฉลามฉลาม ระวังฉลามพังเรือเรา
พี่โอเซ่ลองตกลงไปนะ นู่นนู่นฉลามอยู่นู่น
ยิงแหลกเลยเรา
ดูมันยากนะเนี่ย ต้องดำน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย ถึงจะเห็น
ฉลามเกิดฉลามโมโหแล้วไม่เอาเรานะ ว่ายไปเหมือนเรืออยู่
เนี่ย แต่ว่าพลังฉลามมันลดลงนะ พลังชีวิตมันอะ ลดเยอะเหมือนกัน
เลือดมันเพิ่มได้
เจ้าเรือรบนี่อีกแล้ว
คุณเกล สู้ สู้กัน
เอาโอ้ฉลามฉลามล้มเรือรบเลยอะ
ฉลาม
อุ้ย มันจะมาล้มเราหรือเปล่าเนี่ย
นี่ได้สิแค่ได้ยินเสียงเพลงปิ้วปิ้วปิ้วแสดงว่าฉลาม
เอาพี่โมเซ่ทำไมกิ้งอย่างนั้นน่ะอุ้ยฉลามฉลามฉลาม พี่โมเซ่ยิงมัน
อุ้ยฉลามไม่ตายเอ้า
ยิงมันยิงมันอ้าวฉลามตาย
เขาจะยิงแน่ๆเลย
ตายได้ไงอะอยู่ๆก็ตาย โอเคเย่รอดชีวิตอีกแล้วนะครับโอเคนะครับตัวเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะให้เราเลือกเรือแล้วก็เลือกเพื่อนลงไปในเรือได้นะครับ
มากเลยจริง
เรือก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกนะครับแล้วเราก็ไปไล่ล่าฉลามอย่างเงี้ยครับคนหนึ่งยิงคนหนึ่งพายเรืออะไรอย่างเงี้ยครับคังคับเรือมันก็หนีฉลามนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฉลามมันก็จะพังเรือให้เหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูเมื่อกี้นะครับเรือรบนะเมื่อกี้โหลำใหญ่กว่าผมอีกยังโดนฉลามพังจนจมเลยนะครับ
เห็นเรือยูนิคอร์น
ใช่วันนี้พี่โมเซ่พี่แม็ปซี่กับผมนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ